อันนี้คือห้องแบบ ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ เป็นสตูดิโอนะครับที่ The Base Urban พระรามเก้านะ ครัวขนาดใหญ่นะ ผมว่าครัวไซส์ใหญ่ ดูตู้เย็นดิ ตู้เย็นนี่ไซส์แบบว่าจะเต็มนะ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องนะครับตรงครัวนะ แล้วก็ได้ครัวปิดนะครับ อ่าทำเลพระรามเก้านะอาจจะมีแบบ คนจีนชอบก็เขาชอบครัวปิดนะ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นระเบิด space นะครับ ก็จะเป็น living กับ bedroom รวมกันนะ ก็เป็นโซฟา เตียง โต๊ะนะครับ ก็ห้องนี้ก็จะเน้นแต่งให้มันมีความเขียวเข้ามานะ เขียวกับไม้นะ อันนี้เป็นระยะปลายระยะดูทีวีคือดีนะ ไกลดีนะครับ แล้วก็ติดตู้ทีวีนะครับ อันนี้เขาทำตู้เสื้อผ้าค่อนข้างใหญ่นะ ดีนะ เน้นทำตู้เสื้อผ้าใหญ่น่าจะสัก เมตรแปดสิบได้นะ กว้างเลยสามบานนะครับ โซฟาก็นั่งได้แบบ two seated นะครับ แล้วก็เตียงห้าฟุตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ เดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้นะ ใดๆต้องมีโต๊ะทำงาน เพราะว่าเขาจะมีเหมือนเป็น มุมเข้าไปนะ มุม กระจกเข้ามุมตรงนี้นะครับ เอาไว้ take view ด้วยนะ แล้วก็ มันเป็นช่องเข้าไปก็ควรจะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ เป็นฟังก์ชัน มาตรฐานเนาะ อันนี้เขาก็จะแต่งแนวแบบว่าเหมือนเป็น art gallery หน่อยนะ โครงการนี้จะมีเครื่องซักผ้านะ วางอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ก็เป็นระเบียงมองไปโซนพระรามเก้า G Tower นะครับ ก็ห้องนี้มาตรฐานเรียบง่ายครับ เพดานสูง สองจุดห้าห้า เมตร ก็อยู่คนเดียวสบายๆ เหมือนอยู่โรงแรมอะห้องนี้นะครับ layout เป็นประมาณโรงแรม นะครับ แล้วก็มี ห้องน้ำ นะครับ ประมาณนี้ โอเค